ครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้รู้จักกับเรานิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงเบญญาภาเมฆพัฒนาพิญโยหรือน้องญาญ่าเบญญาภาค่ะ
ครับญาญ่าวันนี้มารับรางวัลพระพิฆเนศวรรางวัลแห่งความสำเร็จ สาขาอะไรยังไงครับบอกคุณผู้ชมทางบ้าน
รางวัลนะคะก็ได้สาขา เยาวชนต้นแบบดีเด่นค่ะ
พูดถึงความรู้สึกที่รับรางวัลในวันนี้หน่อยครับว่าญาญ่ารู้สึกอะไรยังไง
บอกเลยค่ะว่ารู้สึกดีใจมากค่ะ เพราะเนื่องด้วยเราพยายามทำงานทุกๆอย่างเพื่อให้ได้รางวัลนี้แล้วในที่สุดเราก็ได้รางวัลนี้ค่ะ รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากค่ะ
เห็นบอกว่าจะเล่นภาพยนตร์เรื่องอะไรยังไงครับที่จะกำลังจะเข้าฉายใช่ไหม
อ๋อ
บอกคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
เร็วๆนี้นะคะก็กำลังจะมีภาพยนตร์เรื่องคิดถึงค่ะ ผู้กำกับนะคะก็คือ Uncle Beat ค่ะ
ครับผม ภาพยนตร์เรื่องคิดถึงญาญ่ารับบทอะไรยังไงแบบไหนครับ
รับบทเป็นกลุ่มเพื่อนของนางเอกค่ะ
ครับญาญ่าบทนี้ แบบเป็นยังไงเรามีความรู้สึกยังไงแบบไกลตัวไกลนิสัยของเราไหมหรือว่าแบบเราสามารถทำความเข้าใจกับมันได้ง่ายมากน้อยขนาดไหน
บทนี้ค่อนข้างจะเรียกว่าไม่ยากไปแล้วก็ไม่ง่ายค่ะ ก็คือเหมือนประมาณเป็นตัวเองค่ะแบบตัวเองมากที่สุด
ญาญ่าครับ ฝากคุณผู้ชมทางบ้านเนาะติดตาม งานประกาศรางวัลพระพิฆเนศวรรางวัลแห่งความสำเร็จและภาพยนตร์ เรื่องคิดถึงที่ญาญ่า นำแสดงด้วยครับ
ได้ค่ะ ก็ฝาก เรื่องคิดถึงด้วยนะคะ ก็จะใกล้ฉายเร็วๆนี้ค่ะ ก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook อัญชลีเมฆพัฒนาพิญโยแฟนเพจยาย่านะคะ แล้วก็ Facebook เบญญาภาเมฆพัฒนาพิญโยค่ะ ขอบคุณค่ะ